HyperPro ผู้ผลิตกันสะบัดและโช้คอัพระดับโลกที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง โดยแบรนด์นี้เริ่มมาจากการที่นายฮานรินเนอร์ผู้ก่อตั้งบริษัท มีความคิดที่อยากจะปรับปรุงระบบกันสะเทือนของรถมอเตอร์ไซค์ให้ดียิ่งขึ้น และได้ก่อตั้งบริษัทในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งแบรนด์ก็รับบริการเกี่ยวกับการจัดช่วงล่างด้วยสปริงแบบ progressive และในเวลาต่อมาก็ได้มี biker เข้ามาปรับเซ็ตช่วงล่างที่ร้าน โดยรถที่เข้ามาทำนั้นคือ Kawasaki แซด หนึ่งพัน ที่มีปัญหาเรื่องช่วงล่างที่สั่นจนส่งผลเสียให้กับโครงของตัวรถ HyperPro จึงจัดการปัญหาจนกลับมาขี่ได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งต่อมาคนที่ขี่ แซด หนึ่งพัน คนนั้นก็เอาเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนฟัง และเขาก็สนใจที่จะนำโช้คอัพแบรนด์นี้เข้าไปขายในประเทศญี่ปุ่น เมื่อเขานำไปขายก็เกิดการบอกปากต่อปากว่าเป็นโช้คคุณภาพดี HyperPro จึงมีชื่อเสียงนับตั้งแต่นั้นมา และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ทางบริษัทจึงหันมาสนใจระบบ Steering Damper หรือกันสะบัด และได้ออกแบบ product ที่ใช้กับแฮนด์รถมอเตอร์ไซค์เพื่อลดอาการชกมวย และได้เริ่มการผลิตด้วยระบบ ซี เอ็น ซี และออกแบบกระบอกโช้คสำหรับการยึดที่แผงคอและตัวถังรถ ซึ่งปัจจุบัน HyperPro ยังถือว่าเป็นบริษัทที่ไม่ใหญ่มากนัก และงานหลักๆของเขาคือการปรับเซตระบบช่วงล่างนั่นเอง และยังส่งออกสินค้าไปยังกว่า สี่สิบ ประเทศทั่วโลก